สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนวรรณ พุระหงษ์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชชาออนย่อมเที่ยงแท้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนวัดแจ้งเจริญบุญเหลือประชาสงเคราะห์
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง วันนี้หนูมีผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผึ้ง ซึ่งผลิตโดยชมรมแปรรูปของโรงเรียนวัดแจ้งเจริญมาแนะนำค่ะ มีสบู่ก้อนน้ำผึ้ง สบู่เหลวน้ำผึ้ง แชมพูสมุนไพรน้ำผึ้ง และครีมนวดผมน้ำผึ้งค่ะ
น้ำผึ้งแท้บริสุทธิ์จากธรรมชาติ มีกรดอ่อนๆ ช่วยยับยั้งแบคทีเรียบนผิวหนังได้เป็นอย่างดี ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น ลดริ้วรอยเหี่ยวย่นค่ะ
โดยคัดสรรส่วนประกอบวัตถุดิบเกรด เอ ผ่านห้องควบคุมการผลิตที่ได้มาตรฐาน
พร้อมใส่บรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัยน่าสนใจ มีตราผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้อง มีข้อมูลบ่งบอกรายละเอียด ส่วนประกอบ วิธีใช้และเครื่องหมายรับรองคุณภาพอย่างชัดเจน มีเลขที่จดแจ้งระบุไว้บนบรรจุภัณฑ์ทุกชิ้นค่ะ หนูขอฝากทุกท่านช่วยสนับสนุน สบู่ก้อนน้ำผึ้ง สบู่เหลวน้ำผึ้ง แชมพูสมุนไพรน้ำผึ้ง และครีมนวดน้ำผึ้งด้วยนะคะ โดยสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้ที่ช่องทางเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนวัดแจ้งเจริญ หรือโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ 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 สาม สอง แปด เจ็ด หรือทาง คิว อาร์ Code ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้นะคะ
รับรองค่ะ ราคาย่อมเยา
แต่คุณภาพเกินราคาแน่นอนค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ